الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
วะอะลัยกุมุสสลาม
อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่อ Allah ที่พระองค์ทรงโปรดประทานเนียมะห์ให้กับเราอย่างมากมายนะครับที่เราไม่สามารถที่จะ นับได้นะครับ เนียมะห์แห่งการมองเห็นนะครับเนียมะห์แห่งการได้ยินและก็ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายที่เราใช้ในการดำเนินชีวิตของเราและก็ฮิดายะห์ที่อัลลอฮ์ประทานให้กับเรา ผ่านอัลกุรอานนะครับแล้วก็ผ่านแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่เรานั้นจะได้ใช้เป็นต้นทุนในการ ลงทุนทำธุรกิจกับอัลลอฮ์นะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้ไปเห็นผลกำไรในการทำธุรกิจกับอัลลอฮ์นั้นในวันกิยามะห์นะครับและในโลกดุนยานี้เช่นเดียวกันโดยที่เรานั้นอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งไหนที่เรานั้นได้รับกำไรแล้วในการที่เรานั้นทำการธุรกิจกับอัลลอฮ์ในโลกดุนยานะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอิสลามนั้นนั่นคือ ผลดีกับเรานะครับในการถือศีลอดในการรับประทานอาหาร1/3นะเป็นอาหาร1/3ของกระเพาะนั้นเป็นน้ำอีก1/3เป็นอากาศที่หายใจนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นและคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมันเป็นการยืนยันว่าเรานั้น ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อีมานต่ออัลลอฮ์มากน้อยเพียงใดและที่ตามมาก็คือผลพลอยได้ในด้านของสุขภาพนั่นเองนะครับเพราะนี่คือเรานั้นได้รับผลกำไรอย่างมหาศาลที่คนกาเฟรนั้นเขามาเอาเพียงเฉพาะการอดอาหารเพื่ออะไร FF อะไรของเขานั้นนะครับแต่เรานั้นก่อนอื่นเราที่เป้าหมายสูงสุดคือการเชื่อฟังอัลลอฮ์และหลังจากนั้น เราก็จะได้รับผลพลอยได้ในการสุขภาพที่ดีของเรานั่นเองเพราะนั้นนี่คือ เนียมะห์ที่เราอยู่ในฮิดายะห์นี่คือเนียมะห์ที่อัลลอฮ์นั้นโปรดประทาน ความโปรดปรานให้กับเราโดยการที่เรานั้นอยู่ในทางนำของอัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับหรือว่าในวันนี้นั้นคือ เป็นวันที่ บรรดาฮุจญาจนะครับไปอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์ซึ่งเป็นความยิ่งใหญ่ที่คนที่ไม่ได้ไปร่วมทำการ ทำฮัจญ์นั้นนะครับจะมีการมีความร่วมมือหมายความว่ามีแสดงความรู้สึกร่วมกันนะครับโดยการถือศีลอดนะครับเพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกว่า ฉันหวังว่านะครับนี่คือความหมายของหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะครับว่าฉันหวังว่าการถือศีลอดในวันอาราฟะห์นั้นน่ะ จะได้รับการอภัยโทษนะครับ ในปีที่ผ่านมาก่อนที่จะถือศีลอดแล้วก็หลังจากปีในปีที่หลังจากที่ถือศีลอดในวันอาราฟะห์นะครับเพราะนั้นนี่คือการบอกกับเราเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะให้เรานั้นหวังที่จะได้ เพื่อที่จะคนมุมินที่เขาหวังที่จะได้ความยิ่งใหญ่ความรอดพ้นในโลกอาคิเราะห์นั่นน่ะเขาคอยทุกอย่างที่ท่านนบีจะบอกอะไรนั้นน่ะนะ เขาคอยที่จะทำทุกอย่างนะครับขอให้เป็นสิ่งที่ดีนะครับในการอันนี้ก็คือการลดโทษในปีที่ผ่านมา และในปีหน้านั้นน่ะแสดงว่ามันเป็นอะไรเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่เขารอคอยเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้นะครับเป็นการ สิ่งที่เป็นหะดีษต่างๆที่เป็นผลบุญต่างๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นบอกกับเราในการมานมาซในที่มัสยิดได้ผลบุญอย่างไรนั้นนะครับในทุกๆเรื่องที่เป็นผลบุญนั้นคนมุมินที่เขาหวังว่าจะรอดพ้นในวันอาคิเราะห์นั้นเขาฉกฉวยโอกาสทุกอย่างนะครับเพราะเขาไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยที่เขาตายไปแล้วน่ะเมื่อลงไปอยู่ในหลุมฝังศพแล้วเขาจะอยู่ในสภาพเช่นใดเขา มีความเป็นห่วงในอนาคตชีวิตของเขาด้วยเหตุนี้สิ่งที่ดีทั้งหมดนะเขาจะฉกฉวยจะขวนขวายทั้งหมดแต่คนที่หลงเลือเริงหรือว่าเมินเฉยหลงลืมและไม่คิดว่าตัวเองน่ะโอเคสภาพโอเคไม่ต้องเป็นห่วงอะไรในอนาคตหลังในกูโบสนั้นไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเขาก็อยู่อย่างสบายเขาก็ไม่ได้ฉกฉวยโอกาสนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็น ถ้าเราได้ติดตามนะครับ การความหมายของหะดีษ ความหมายของหะดีษหรือว่า คำพูดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกในวันอาราฟะห์นั้นเป็นความหมายที่ครอบคลุมในชีวิตของมนุษย์นะครับโดยส่วนหนึ่งนั้นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุ่งเน้นในเรื่องของจิตใจ มุ่งเน้นถึงความเป็นพี่น้องกัน อย่าอาฆาตพยาบาทให้มองในแง่ดีต่อกันนะครับและก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจทั้งสิ้นเลยนะครับมันเป็นผลที่มาจากมันเป็นแหล่งกำเนิดมาจากหัวใจนะครับเพราะนั้นถ้าเรานั้นสามารถที่จะเอาชนะจิตใจได้นะครับ ฝืนจิตใจที่อัลลอฮ์นั้นได้บอกในหะดีษบทหนึ่ง ในอายะห์กุรอานอายะห์หนึ่งนะครับอัลลอฮ์ได้บอกอายะห์หนึ่งในซูเราะห์อัสซอฟนะครับในช่วงสุดท้ายของซูเราะห์นี้ที่อัลลอฮ์บอกว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูฮัลอะดุลลุกุมอะลาติจาเราะติน ตุนญีกุมมินอาซาบินอะลีมตุมินูนบิลลาฮิวะรอซูลิฮิวะตุจาฮิดูนฟีซะบีลิลลาฮิบิอัมวาลิกุมวะอันฟุซิกุมซาลิกุมค็อยรุลละกุมอินกุนตุมตะอ์ละมูนแล้วก็ยังมีอายะห์อื่นที่เกี่ยวข้องแต่ว่าเนื่องจากเวลานะครับไม่อำนวยเพราะฉะนั้นในอายะห์นี้อัลลอฮ์บอกว่า โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเอาไหม ข้าก็คืออัลลอฮ์นั้นจะบอกจะแนะนำให้ถึงการธุรกิจอย่างหนึ่งที่มนุษย์เขาทำกันเพื่อโลกดุนยาเพื่อที่จะเอาผลกำไรในโลกดุนยาแต่ธุรกิจอันนี้มันเกี่ยวกับโลกอาคิเราะห์ก็คือเป็นธุรกิจที่จะทำให้สู่เจ้านั้นรอดพ้นจากการลงโทษอันเจ็บปวดอาซาบินอาลีมอะไรครับธุรกิจที่ว่านั้นที่จะทำให้เรารอดพ้นประหนึ่งว่าโอ้อัลลอฮ์ประหนึ่งว่าเรานั้นกำลังอยู่ในการลงโทษแล้วเรากำลังอยู่ในการลงโทษของอัลลอฮ์แล้ว ในการลงโทษอันเจ็บปวดแล้วแต่อัลลอฮ์แนะนำเราว่าเอาไหม จะได้ทำให้สู่เจ้านั้นรอดพ้นจากอะไร ธุรกิจหนึ่งที่จะทำให้สู่เจ้ารอดพ้นจากการ ลงโทษอันเจ็บปวดนั่นก็คืออะไรประการแรกเกิดก็คือจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ ต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างจริงจัง ศรัทธาความศรัทธาเนี่ยไม่ใช่ศรัทธาที่ทำให้เราอยู่สบายๆความศรัทธาที่ทำให้ผลักดันเราให้เราทำความดีเพราะเราเกรงกลัวอัลลอฮ์ศรัทธาก็คือเรานั้นเห็นแล้วซึ่งอะไรซึ่ง เทคโนโลยีนั้นได้บอกกับเราว่าโลกนั้น กาแล็กซี่นั้นมันจักรวาลนั้นมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนโลกดวงดาวบางดวงนั้นใหญ่กว่าโลกเราเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยเท่าแสดงว่าอัลลอฮ์นั้นยิ่งใหญ่มากแต่เราไม่ได้มองเราไม่ได้คิดว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ขนาดไหนและความยิ่งใหญ่นี้แหละบ่งและก็ดวงอาทิตย์ที่มันร้อนระอุนั่นนะครับซึ่งความร้อนของมันบ่งบอกว่าอัลลอฮ์สามารถที่จะสร้างนรกได้ที่มันร้อนยิ่งกว่าดวงอาทิตย์เสียอีกเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะต้องคิดเราต้องอยู่แบบทุกวันนี้เราต้องอยู่แบบคิดว่าโอ้ เทคโนโลยีบอกกับเราซึ่งความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์แสดงว่าเราต้องเอาความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เนี่ยมาใส่ในหัวใจเราและผลักดันเราไปสู่ความเกรงกลัวอัลลอฮ์ผลักดันเราไปสู่การที่เราจะต้องเชื่อฟังอัลลอฮ์และละทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้ามอัลลอฮ์ทรงประทานดวงตาให้กับเรานะครับอัลลอฮ์ พี่น้องคิดดูนะครับว่า คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเขาให้อะไรเราหลายๆอย่างให้นู่นให้นี่ให้นั่นแล้วเราก็ตอบแทนเขาด้วยไม่เชื่อฟัง นะครับนี่คือสมมติว่าเป็นมนุษย์นะครับคนนั้นนะให้เราให้นู่นให้นี่ให้นั่นแต่ว่าเราน่ะเขาบอกว่าทำนี่สิทำนี่เราไม่เชื่อฟังเลยคิดดูว่าคนคนนั้นน่ะเขาจะรู้สึกอย่างไรกับเรา แต่นี่อัลลอฮ์เนี่ยให้เรายิ่งไปกว่านั้นเป็นล้านล้านเท่านับไม่ถ้วนแต่ว่าเรานั้นไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ดวงตาเราดูสิความสวยงามของโลกดุนยาดูสิมองพ่อเรามองแม่เรามองลูกเรามองทุกสิ่งทุกอย่างเราที่เราอยากมองใจบางสิ่งบางอย่างอย่ามองนะ แต่เรากลับรับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยนะครับที่เมื่อเรารับประทานอาหารที่อร่อยแล้วเรารู้สึกซาบซึ้งในความอร่อยของอาหาร แต่เมื่อเรารับประทานอาหารแล้วเนี่ยมันเข้าไปสู่ร่างกายมันไปบำรุงร่างกายแล้วแต่มันผลักดันมาสู่การที่เราใช้ดวงตาเนี่ยนะในการมองสิ่งที่ฮารอมพี่น้องคิดดูว่าเราเนี่ยไม่อายอัลลอฮ์เหรอครับที่เขาให้เราทุกอย่างอัลลอฮ์ให้เราทุกอย่างแต่เราเนี่ยกลับตอบแทนกับต่ออัลลอฮ์ด้วยการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้เรามองทุกอย่างแล้วถ้าเราอัลลอฮ์ให้เราตาบอดล่ะพี่น้อง เราจะไม่สามารถเราจะเป็นคนที่มืดแปดด้านโลกนี้มืดหมดแต่นี่อัลลอฮ์ให้เรารับประทานอาหารอร่อยๆที่ดีๆเราก็ต้องขอบคุณอัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ให้เรานั้นได้รับประทานอาหารที่อร่อยกว่านี้อีกมากมายในสวรรค์เถิดแล้วมันก็ผลักดันเราไปสู่การทำความดีอาหารที่อร่อยอร่อยเนี่ยมันจะต้องผลักดันเราไปสู่การทำความดีและก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เพื่อที่เรานั้นจะได้รับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยมากไปกว่านี้ในโลกอาคิเราะห์นะครับแต่ที่นี้ว่าชัยฏอนมันไม่ปล่อยครับพี่น้องที่อัลลอฮ์บอกแล้วว่าชัยฏอนนั้นมันเป็นศัตรูของสู่เจ้าดังนั้นจงยึดมันเป็นศัตรูนั้นมันไม่ปล่อยมันจะเอาเราเนี่ยไปลงนรกพร้อมกับมันซึ่งอัลลอฮ์ก็บอกแล้วว่าชัยฏอนนั้นมันมีบทบาทอย่างไรในกุรอานหลายๆมากมายเลยอัลลอฮ์บอกว่าให้เรารู้จักชัยฏอนให้เรารู้จักศัตรูนะแล้วก็จงหลีกเลี่ยงมันเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์บอกแล้วว่า ให้เรานั้นการที่เราจะ ทำธุรกิจที่ทำให้เรารอดพ้นจากไฟนรกก็คือการเจ็บ ให้พ้นจากการลงโทษอันเจ็บปวดก็คืออะไร ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลและที่ต่อไปก็คือที่สำคัญยิ่งก็คืออะไรวะตุจาฮิดูนะฟีซะบีลิลลาฮิบิอัมวาลิกุมวะอันฟุซิกุมนะครับและก็จะต้องต่อสู้ดิ้นรนกับจิตใจเนี่ยหมายถึงว่าต่อสู้กับกิเลสตัณหาเนี่ยที่มันบอกให้เรามองสิ่งที่ฮารอมมองสิโอ้โหสวยดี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 นะ มองสิ่งที่ฮารอมแล้วก็ในเนี่ยตอบโจทย์หมดเลยอยากจะดูอะไรล่ะสิ่งที่ฮารอมมีหมดเลยในเนี่ยในสื่อออนไลน์เนี่ยที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นเครื่องมือของชัยฏอนเนี่ยมันตอบโจทย์เราอยากจะดูอะไรถ้าเราตอบสนองกิเลสตัณหานะมันมีทุกอย่าง แต่เราคิดดูว่าเราไม่อายอัลลอฮ์เหรอที่อัลลอฮ์เนี่ยให้ตาเราให้อาหารเราให้หายใจแต่เราตอบแทนอัลลอฮ์ด้วยการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิซาลัมตัสตะฮิฟัสนะมาชิตะถ้าเจ้าไม่ละอายแล้วก็ทำไปสิทำไป ทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยทำไปแต่เจ้าระวังนะวันหนึ่งเจ้าจะถูกลงโทษอัลลอฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ถ้าไม่อายแล้วก็ทำไปสิหมายถึงว่าขู่นะขู่ว่าอย่าให้ทำแต่ด้วยสำนวนอีกสำนวนหนึ่งนะครับว่าเพราะนั้นความละอายเนี่ยนำมาถึงสิ่งที่ดีนะครับเพราะนั้น ให้เรานั้นน่ะต่อสู้ดิ้นรนนะครับในหนทางของเราด้วยอะไรด้วยทรัพย์สมบัติของเราเพราะนั้นทรัพย์สมบัติเนี่ยใครก็สละได้เพราะมันอยู่นอกกาย บิอัมวาลิกุมวะอันฟุซิกุมแต่ถ้าว่าต่อสู้ดิ้นรนด้วยชีวิตเนี่ยมันยากนะ ถ้าเผื่อว่าทรัพย์สมบัติสูญไปหมดเนี่ยมันก็ยังหาได้หมดหาได้ใหม่แต่ถ้าเอาตัวเองไปต่อสู้ในหนทางของเราแล้วตายเนี่ยมันก็จบความดุนยานี้ก็จบสิเพราะนั้นด้วยเหตุนี้การเรียบเรียง กุรอานเนี่ยจึงเรียบเรียงในสิ่งที่ง่ายกว่าคือมนุษย์เนี่ยจะให้ทรัพย์สมบัติให้ไปเลยให้ได้แต่ถ้าจะเอาร่างกายไปต่อเผชิญกับความตายเนี่ยยากนะเพราะนั้นด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์จึงได้เรียบเรียงถึงสิ่งที่ง่ายกว่าและสิ่งที่ยากกว่าเพราะนั้นซาลิกุมคอยรุลกุมอินกุนตุมตะอะละมุนนั่นการกระทำอย่างนี้การที่สู้กับจิตใจเนี่ยมันดีกว่าสำหรับสู่เจ้าถ้าสู่เจ้ารู้เพราะนั้นพี่น้องเราถ้าจะทำความดีนะครับเรื่องของมารยาทเรื่องของการอภัยซึ่งกันและกันมารยาทที่อยู่ในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกว่าใครมีมารยาทเช่นนี้มีมารยาทเช่นนี้แล้วเหล่านี้นั่นน่ะจะได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์นั้นพี่น้องกลับไปดูว่าทุกอย่างจะต้องสู้กับจิตใจทั้งหมดเลยนะครับการที่เราจะมองพี่น้องในแง่ดีไม่คิดร้ายกับพี่น้องเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจการที่เราคิดในแง่ร้ายของกับมนุษย์กับพี่น้องมุสลิมน่ะนั่นคืออะไรชัยฏอนมาแล้ว ชัยฏอนมันกระซิบกระซาบไอ้คนนี้เป็นอย่างนั้นไอ้คนนั้นเป็นอย่างนี้ไอ้คนนั้นเป็นอย่างนั้นนั่นคือชัยฏอนมาแล้วพี่น้องที่อัลลอฮ์บอกว่าชัยฏอนคือศัตรูของสู่เจ้าน่ะมันมาแล้วเมื่อมันเกิด ประกายไฟตรงนี้แล้วมันก็จะนำไปสู่ฮุตวาติชัยฏอนหมายถึงว่ารอยเท้าของชัยฏอนเราก็จะตามชัยฏอนไปเรื่อยๆแล้วก็จะไป คิดไม่ดีแล้วก็จะไปพูดจะไปนินทาจะไปนู่นจะไปนี่นะครับไปใส่ร้ายมั่งไปอะไรต่ออะไรนั่นคืออะไรในเมื่อเราคิดไม่ดีกับอัลลอฮ์กับพี่น้องมุสลิมแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือชัยฏอนเริ่มทำงานแล้วเริ่มทำงานหนักนะครับเริ่มติดตามผลงานแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้อง มานะครับการที่เราไม่มามัสยิดการที่เราไม่สามารถตื่นนมาซซุบฮีได้หรือว่านมาซ5เวลาได้ทุกสิ่งที่อย่างที่เป็นความดีและการฝ่าฝืนต่อเรานั้นมันอยู่ที่การหัวใจเพราะฉะนั้นเราต้องมาต่อสู้กับหัวใจเราเนี่ยนะครับ หัวใจเรากิเลสตัณหากับชัยฏอนเนี่ยนี่แหละที่มันจะทำเราไปสู่ไฟนรกเพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นมีความ คิดดีในต่อพี่น้องมุสลิมนะครับและให้อภัยซึ่งกันและกันและเอามารยาทที่ดีเนี่ยมาใช้เพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นผู้ที่อยู่ในตาชั่งที่หนักนะครับซึ่งตาชั่งที่หนักก็คือ ที่ท่านบิศลอฮุบอกว่า อัฮซานุกุมอีมานันอัฮซานุกุมฮุลุกอคนที่มีอีมานที่ดีที่สุดที่สวยที่สุดนั่นแหละก็คือผู้ที่มีความมารยาทที่ดีงามที่สุดเพราะนั้นมารยาทที่ดีงามนั้นคือสิ่งที่อิสลามนำมานะครับเพราะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ว่าเรามามุ่งเน้นเรื่อง ฉันถูกฉันผิดฉันถูกฉันผิดจนกระทั่งว่าเป็นพี่น้องเป็นศัตรูต่อกันคิดไม่ดีต่อกันนั่นแหละคือชัยฏอนมันเข้ามาในเรื่องของวิชาการนะครับและมันไม่ปล่อยนะครับเพราะนั้นนี่คือเราอย่าไปตกหลุมพรางของชัยฏอนนะครับเพราะนั้นก็ขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นอยู่อย่างเป็นพี่น้องกันแล้วก็ นะครับ ขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับให้อภัยโทษให้กับเราและให้เรามีอีมานที่แท้จริงเป็นอีมานที่ตื่นตัวเป็นอีมานที่เร่าร้อน ที่เราเกรงกลัวต่อไฟนรกนะครับไม่ใช่อีมานที่อยู่อย่างสบายแล้วก็คิดว่าในกุโบร์เราอยู่สบายแล้วไม่ต้องดิ้นรนอะไรเอาเท่าที่สะดวกไม่ใช่นะครับเราจะต้องสวรรค์นั่นไม่ใช่ของที่มันถูกๆราคาแพงเพราะนั้นเราต้องทุกอย่างต้องต่อสู้ดิ้นรนทุกอย่างเพื่อให้ได้สวรรค์ของอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม